เราแวะดูอะไรนะ เราแวะดูอะไรเนี่ย ดูนกเป็ดน้ำใช่ไหม นกเป็ดน้ำเยอะมากเลย
พี่ไก่
เป็นฝูง เสียง เป็นแหล่งอนุรักษ์นกเป็ดน้ำ บินไปแล้ว บางส่วน ก็ถือว่าเยอะมาก นี่ ใช้น้ำทำถนน สมคอนกรีต โอ้ เยอะจริงๆ
มันบินอยู่ใช่ไหม
ฮะ มันก็ลอยอยู่ก็มี เห็นไหม ลอยหนึ่ง บินลงมาใหม่ก็มี ทำอะไรยายก้าว เหมือนอะไรนี่ เหมือนอะไร ไหน ไหน เยซู ป้าเราไม่ต้องรีบ